สวัสดีครับ สวัสดี FC ช่องสายฝนวัดป่าอาเจียงทุกท่านนะครับ วันนี้พาสายฝนออกนอกคอกครับ พาออก มาเล่นข้างนอกบ้างครับเปลี่ยนบรรยากาศเนาะวันนี้ หลายวันครับ เลยออกมากินน้ำข้างนอกดูครับมาสายฝนกินน้ำอยู่ น้องฝนกำลังกินน้ำอยู่เลยครับ สายฝน นะครับเราจะอาบน้ำให้สายฝนก่อนครับ เป็นไงสายฝน พุทธไปทำอะไรหรอก ไหนคนโดนไหน หัว ฮะ ทำอะไร เอาไปกินน้ำก่อนครับให้แม่กินน้ำ นะ แม่กับไร อย่าแย่งแม่ เอ๊ะ จะแย่งแม่ครับ โดนดุครับปล่อยเลย <laughs> ไปแล้วไปแล้วไปทำอะไรครับ ไปทำอะไรครับท่าน น่าจะไปเล่นดินทรายครับ ตื้อไปเล่นดินทรายครับไปเล่นดินทราย จู้ ดูครับ สายฝนทำอะไร มาดูกันใกล้ๆครับ <laughs> ทำอะไรสายฝน จะทำอะไรครับจะทำอะไรครับดูดูดูครับท่าพิสดารครับ ท่าเยอะครับท่าเยอะ แหม ฮือ ฮือ คันครับโดนน้ำคัน <laughs> ฮือ ดูครับท่า <laughs> คันขาครับ คันขาไม่รู้เป็นอะไรดูเก่า อะไรสายฝน มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วครับ เป็นยังไงสายฝนสัมภาษณ์หน่อยได้ออกจากโคกหนูรู้สึกยังไงครับ โอ้ดีใจจังเลยพ่อหนูได้ออกโคกอย่างนี้หนูชอบจังเลย ชอบมากไหมนี่ ชอบมากนี่หนูชอบมากเลยพ่อพ่อพาหนูออกบ่อยๆนะพ่อ แต่พอพาออก ได้อาบน้ำแล้วรู้สึกยังไงครับ เด็กหญิงสายฝนรู้สึกยังไง สดชื่นจังเลยสดชื่นมากพ่อ สดชื่นมากเลยเลยลูก โอ้ อ่ะ จะอาบน้ำให้ก่อน แม่เราจะเล่นดินนะครับ อาบน้ำก่อนทำไม
วิ่งเลย เป็นไทยแล้ว
หนูจะไปเราไปเล่นน้ำมูลเลย
มันไกลไงลูก
ใช่
ไกลร้อน
ไม่ต้องเดินไปไกล
ดูแบตแล้วนะ เป็นไง ฮะ
ต้องล้างบ่อยๆล้างให้สะอาดนะต้องล้างรอนะ
<laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณสวย
อยากมาแย่งขนมปัง
<laughs> ดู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 
คุณรู้จักกินขนมปังไหม
ดู มาเดินมาหาแล้วก็มานั่งงองแงงงแงงใส่เลยนะ งองแงงงองแงงใส่เลยนะ
แต่เฟิร์นกินขนมปังไหม
ตีลังกาเลยนะ
แต่เฟิร์นกินขนมปังได้ไหม
แต่ผมกินขนมปังไม่ได้หรอกลูก
กำไรอ่ะ
ทำอะไรกินได้
ไป
มาพ่นทรายใส่อีก <laughs> สายฝนเป็นไทยแล้ว มันคือท่าอะไรฝน จะร้องทำไมแม่ตกใจ
แต่เป็นลูกจะกินแต่กล้วย ตักเบือก
ใช่ ก็เป็นเด็กตัวเล็กไปเหยียบอะไรอ่ะ
เหยียบขวดน้ำ ไปเหยียบตึกน้ำ จะไปนู่น ช่างสายฝน ช่างสายฝนวัดป่าอาจจะยัง
สายฝนบอกว่าอยากเดินจะแย่แล้วอยากวิ่งเล่นจะแย่แล้ว ตรงนี้มีทรายไงชอบ
กลัวดีกว่า อย่าสายฝนเล่นทรายตรงนู้นไม่ได้มันมีแต่ตะปู
ใช่มีแต่ตะปูเดี๋ยวบาดขา
บาดอะไรท้องสายฝนทะลุอะไรเลย มาเล่นตรงนี้แทน นอนเลย
เชื่อง
แล้วจะรอลบตามในห้องจะเจ้าว่านะไหนที่แต่ อู้ มันโดนดิน สายฝนสายฝนน่ารัก น้องสายฝน เด็กหญิงสายฝน
<laughs> สนุกมีความสุขเลยกลิ้งไปกลิ้งมา <laughs>
เป่าดินแต่ฝนเป่าดิน
หนูอย่าทำอีอีสิลูก กำไรคิดว่าเป็นลูกหมา
มันท้องกำไรแตกน้ำมันรั่ว นะ
ไหม ไม่กำไรเรียกลูกไปแล้ว
ตัวอะไรนี่ฮะแมงจีซอนมุดดินมันเพิ่งออกจากดินบ่นี่ฮะ เพิ่งออกจากดินแมงจีซอนน้อยนี่ฮะ
ขอพูดหน่อย พูดว่าอะไร กระซิบหูหนู
ตั้งหลัง
ดังๆเลยนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe สายฝนด้วยนะครับ
ไปไหนอ่ะตะปู
นี่นะตะปูตะปู
ตะปูมันจะบาดขาน่ะ
มาเล่นตรงนี้ มาเล่นตรงนี้ตรงนั้นมันมีตะปู
เนาะ
เล่นตรงนี้
เรียกสายฝนมาเร็ว
ตะปูระวังระวังตะปู
ตะปูเยอะนะตรงนั้นน่ะ
อะไรนะ
ตะปูเยอะให้ สายฝนมาละเล่นตรงนี้
พ่อให้สายฝนมาเล่นตรงนี้ ตรงนั้นมันมีตะปู
ฝนมานี่
สายฝน
สายฝน สายฝนมา มาเล่นที่ตรงนี้ตรงนั้นมันมีตะปู
หนูว่าไม่ใส่รองเท้า
สายฝนมานี่ตรงนั้นมันมีตะปู
เอา
ฝนจ๋ามานี่เร็ว สนุกใหญ่เลย สนุกใหญ่เลยกับกองทราย ไปเล่นตรงนู้นมา มานี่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  มานี่ มานี่เร็วมานี่มานี่ มานี่ ดู
ทำอะไร ทำอะไรแม่ขี่ดูสิ เอ้ย ว้า
<laughs> ขี่ช้างอาบน้ำ
ขี่ช้างอาบน้ำ
FC ท่านใดอยากขี่ช้างอาบน้ำมาได้นะคะ <laughs> กลัวหมา หมา ตกใจหมา <laughs>
มานี่แล้ว มานี่แล้ว ใจหมาเหรอ
ไม่ได้ไปเอาลูกบอลที่บ้านไพวันมาให้เล่น
ฮะ
นูนหมาเต็มเลยหนู
ถูสบู่ไหมต้องถูสบู่ไหมนี่ อาบน้ำต้องถูสบู่ไหม มันจะมาเล่นทรายตรงนี้
ไปเลย โอ้แต่ไปวันสวยมันไปมันเอาไม่อยู่แล้ว
จะมาหันตูดให้ทำไมเนี่ย
แม่อย่าถ่ายหนูเด้อ
รู้แล้ว มันจะกินหญ้า
แม่หนูย่างบาร์บีคิว ย่างบาร์บีคิว